เชิญค่ะ โซน่าบอกว่าอ่อยก่อนภาษากีฬาเขาเรียกว่าอ่อยนะคะ 0-0 ไปเมสซี่จิ๋วแจ๋วโชว์สเต็ปหน่อยเมสซี่ยิงโอ้โห เมสซี่บอกว่ามันไม่มีอะไรมากมายลูกกลมๆเขี่ยเบาๆเบาๆเล็งต่อเลยเล็งแล้วยิงเฮ้ยฟุกเฮ้ยมาแล้วเข้าฝักเข้าฝัก เริ่มแล้วฝีเท้าเริ่มเข้าฝักแล้ว 1-1เรียกเสียงเชียร์หน่อยไหมอยากได้เสียงเชียร์ไหมลูกเรียกเสียงเชียร์หน่อยเร็ว Come on เชียร์เชียร์ขอเสียงเชียร์หน่อยจ้าเชียร์หน่อย เล็งก่อนเที่ยวโชว์ special action หน่อยค่ะสเต็ปพิเศษฝากกัน มีขาสี่ขาวันนี้กะจะใช้ให้ครบเลยค่ะ ขาหน้าขาหลังใช้ให้ครบเล็งยิง เชิญค่ะ ต้องหลบพื้นที่ให้น้องช้างเขาตีโค้งนะคะท่านผู้ชม <laughs> ไป ลูกที่3แล้วเล็งยิง โอ้โห แรงดี สกอร์อยู่ที่ 2-2 2เท่ากัน กรรมการบอกว่าลูกนี้ลูกตัดสินแล้ว แพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับลูกนี้ ไปเข้าเส้นชัยรอไว้ก่อนเลยค่ะ 3-2 เรียกเสียงเชียร์ไหมโอ้โห นิดหน่อยก็เอาขอให้ได้เสียงเชียร์นี่ชอบเหลือเกินเล็ก ยิง เสมอไปค่ะ3เท่ากันเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งคู่อีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนักกีฬาทั้ง